สวัสดีครับพี่น้องชาวระยองทุกท่าน วันนี้รายการนายกวรวิทย์พบประชาชน จะมาช่วยให้พี่น้องชาวระยองได้สื่อสารกับท่านนายกวรวิทย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่เห็นไมโครโฟนตัวนี้ที่ไหน กวักมือเรียกเราเข้าไป แล้วถามคำถามที่อยากรู้ หรือข้อสงสัยที่ต้องการคำตอบจากเทศบาลนครระยอง แค่นี้ท่านนายกคนเก่งของเราก็จะรีบตอบคำถามให้กับพี่น้องชาวระยองทุกท่านได้รับรู้ และคลายข้อสงสัยต่างๆ กันอย่างทั่วถึงครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานของเราก็โดนภรรยาที่บ้านใช้ให้มาจ่ายกับข้าวที่ตลาดวัดลุ่ม นั่นไงครับ ยังไม่ทันได้ซื้อกับข้าวไปฝากภรรยาเลย ก็มีคนกวักมือเรียกเราเข้าไปแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อละกันนะครับ ไปถามพี่เขาก่อนดีกว่าครับ
ครับพี่มีอะไรอยากถามท่านนายกไหมครับ
ท่านนายกครับ ผมอยากทราบว่าสถาบันการศึกษาในเขตเทศบาลนครระยองเนี่ย สถาบันไหนมีมาตรฐาน ดีที่สุด แล้วผมอยากเข้าม.1นะครับ แล้วผมอยากจะให้ลูกผมเนี่ยขี่จักรยานไปโรงเรียน ในเขตเทศบาลนครระยองเนี่ย โรงเรียนไหนดีที่สุดครับ ผมอยากทราบแค่นี้ครับ
ครับก็ต้องกราบเรียนผู้ปกครองนะครับว่าโรงเรียนมัธยมเนี่ย ในเขตเทศบาลเนี่ยก็มีอยู่4โรงเรียน คือ1โรงเรียนระยองวิทยาคม2โรงเรียนวัดป่าประดู่3โรงเรียนมัธยมตากสิน4ก็โรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโกใต้ แต่ผมก็อยากจะกราบเรียนให้ผู้ปกครองงี้นะครับว่า ถ้าท่านผู้ปกครองเนี่ยมีบุตรหลานที่ บ้านเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนบริเวณโรงเรียนอะไรนะครับไม่ว่าโรงเรียนระยองวิทยาคมวัดป่าประดู่มัธยมตากสินหรือนครระยองวิทยาคมวัดโกใต้เนี่ย ท่านให้ลูกหลานไปเรียนที่ ใกล้บ้านดีกว่าแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่ว่า สมมุติว่าท่านอยู่ใกล้โรงเรียนระยองวิทยาคมเนี่ยและไม่สามารถไปสอบเข้าได้ ท่านก็เลือกโรงเรียนที่ไกลขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะว่าโรงเรียนนครระยองวิทยาคม หรือโรงเรียนวัดป่าประดู่ที่ท่านสามารถไปสอบเข้าได้ แต่ถ้าเกิดท่านสอบไม่สามารถไปสอบเข้าโรงเรียนอะไรได้นะครับ โรงเรียนนครระยองวิทยาคม วัดโขใต้ของเทศบาลเองเนี่ยก็สามารถ รับรองบุตรหลานของท่านเข้าเรียนได้ ก็อยากจะกราบเรียนนะครับไม่อยากให้บุตรหลานของท่านเนี่ยไปโรงเรียนไกลบ้านจนเกินไปนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าบางท่านเนี่ยมีบุตรหลานเนี่ยอยู่ที่อำเภอแกลง นะครับ มาเรียนที่ในเขต เมืองระยองเนี่ยมัธยมเนี่ยกว่าจะเดินทางจากบ้านมาได้นะใช้เวลา 50 กิโล ร่วมๆชั่วโมง วันหนึ่งไปกลับ100 กิโลเนี่ยแค่นี้ก็เสียเวลาแล้วหนึ่งแล้ว อันดับสองคือความไม่ปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียน เพราะต้องเดินทางทุกวันเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะครับ อยากให้ลูกหลานท่านเนี่ย สบายๆเช้าตื่นมาสบายๆช่วยงานพ่อแม่นะครับ แล้วเสร็จภารกิจแล้วก็ไปโรงเรียนใกล้ๆบ้านไปเรียนที่โรงเรียนใกล้ๆบ้าน การเรียนในโรงเรียนเนี่ยผมว่า แค่นั้นมันยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยผมอยากให้บุตรหลานของท่านเมื่อเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ยอยากจะไปค้นคว้าในห้องสมุด หรือไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมว่าอันนี้มันน่าจะเกิดประโยชน์กับบุตรหลานมากกว่า และทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ย เป็นมีการเรียนที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จะทำให้เปิดโลกเนี่ยกว้างยิ่งขึ้น และทำให้บุตรหลานของท่านเนี่ย มี ประสบการณ์และมี การเรียนที่ดีนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนผู้ปกครองนะครับ แล้วก็อยากจะกราบเรียนผู้ปกครองเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่า โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยองของเราเนี่ย ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมเนี่ยเราก็มีอยู่5โรงเรียนนะครับ มีโรงเรียน สาธิตเทศบาลนครระยอง โรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลอง โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่ม แล้วก็โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม5โรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดท่านมีบุตรหลานที่อายุถึงเกณฑ์การเรียนเนี่ยครับก็มาเข้า ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครระยองของเราได้ผมมั่นใจนะครับว่าโรงเรียนทั้ง5แห่งของเราเนี่ยสามารถจะดูแลบุตรหลานของท่านให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและมีความรู้ครับ
อุ๊ย นั่นไงครับ มีเรียกเราอีกคนนึงแล้ว ท่าทางจะมีคำถามคาใจ ไปถามเขากันเลยดีกว่าครับ
พี่ไม่ได้ถามท่านนายกไหมครับ
อ๋อมีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ ดิฉั ฉันมีลูกชายนะคะ แล้วก็มีลูกสาวด้วยทีนี้เด็กอะรักที่จะเล่นดนตรีนะคะ อยากจะถามนายกว่าถ้านายกพอที่สนับสนุนให้เด็กเนี่ยมีสถานที่เล่นกีฬาได้ไหมคะ แล้วก็ดนตรีที่เขารัก เพื่อที่ว่าเขาจะได้ดึงเพื่อน มาเล่นดนตรี ให้เขาอะ ไม่มุ่งมั่นในการเล่นเกม ไม่ทราบว่านายกพอจะช่วยได้ไหมคะหาสถานที่ให้หน่อยค่ะ
ครับก็เรื่องการเล่นดนตรีก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ ได้ให้ความสนใจให้บุตรหลานเนี่ยได้ เล่นดนตรีนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับในชีวิตอย่างหนึ่งต้องมีดนตรีอยู่ในหัวใจนะครับ เมื่อท่านมีความสามารถแล้วเนี่ย ผมอยากให้น้องๆเนี่ยได้มีเวทีแสดงออกนะครับเรามีอยู่หนึ่งเวทีในอันดับแรกคือเวทีที่ลานหน้าห้องสมุดของเทศบาลนครระยองที่สวนศรีเมือง เราจะมีกิจกรรมทุกสัปดาห์สุดท้ายคืออาทิตย์สุดท้ายของเดือน เราจะมีกิจกรรม Play and Learn เพลินวันอาทิตย์ ซึ่งเทศบาลนครระยองจัดทุกเดือนนะครับ น้องๆที่มีความสนใจ ไม่ว่าจะเป็น โชว์เดี่ยวหรือโชว์เป็นวงนะครับ ไปประสานงานได้ที่บรรณารักษ์ห้องสมุดเลยนะครับว่าน้องๆมีความสนใจอยากจะมาแสดงในอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ เดี๋ยวทางบรรณารักษ์จะจัดเวลาจัดคิวไว้ให้น้องๆเนี่ยได้มาแสดงออก และเมื่อน้องๆได้แสดงออกถึงความสามารถแล้วเกิดมั่นใจแล้วนะครับ ในรอบ1ปีของเทศบาลนครระยองเนี่ยทางกองการศึกษาเนี่ยจะมีการจัดประกวดวงดนตรีเลยก็เรียกระยอง String Contest อันนี้มีชิงเงินรางวัลด้วย โดยจะจัดสถานที่เนี่ย เป็นสถานที่จริงเลย แล้วเหมือนว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ๆ มีคนดูเข้าไปชมเยอะแยะหมด แล้วจะมีกรรมการตัดสินน้องๆจะโชว์ความสามารถได้อย่างเต็มที่ แล้วผมก็มั่นใจว่าถ้าเกิดน้องๆมาทดลองที่ลานห้องสมุดแล้ว เมื่อถึงการแสดงคอนเสิร์ตจริงๆ แล้วน้องไปเข้าประกวดแล้วผมมั่นใจว่าน้องได้รางวัลแน่นอน
เอาละครับ พอหอมปากหอมคอกันไปสำหรับ2คำถามประจำวันนี้ ที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับชาวระยองอย่างพวกเรา และครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ อ๋อ แล้วที่สำคัญเตรียมคำถามเอาไว้ แล้วมาถามกันในรายการ นายกวรวิทย์พบประชาชนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ